dikir yang mungkin orang jalan aku ini อนะยู่ในแถวายไ้สานร่ันเดินทล้วเปิดกล้ว่อนหน้าพระบรมรสยาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ เรื่องอะไรของศิลป์ครับตักเรียนเจอเรื่อง 好多那边跑。